เมื่อเช้ามาช้าจังวะ
ร้อนรถติดอย่างหนักอ่ะ
วันนี้เรียนห้องไหนอะ
ฉันตึกเจ็ดอะจำชั้นไม่ได้ว่ะเดี๋ยวต้องรีบไปแล้วล่ะ
โทรหาพวกไอ้ต้นนี่เองอะ
เออเดี๋ยวโทรเดี๋ยวไว้ขึ้นลิฟต์ก่อนเฮ้ยแต่ลิฟต์แน่นแน่เลยอะสายแล้วนี่มันกี่โมงเลยนะจะ9แล้วใช่ปะ
ใกล้แล้วปะ
เออเออไปปะรีบเถอะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการเสียงตามสายกันเช่นเคยค่ะ
เฮ้ยแก้แป๊บนึง
วันนี้เรามีข่าวเด่น
รีบๆนะมึง
เออขอฟังข่าวก่อนยังไม่เคยได้ยินข่าวนี้เลยอ่ะ
ให้เพื่อนๆฟังกันหลายเรื่องเลยนะคะ เริ่มต้นเรื่องแรกนะคะ กับประเด็นร้อนที่สุดในขณะนี้ค่ะ กับเรื่องการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลใหม่
โห มันจะ9 โมงแล้วถึงก็ไปเรียนไม่ทัน
ในที่สุดนะคะเราก็ได้บทสรุปกันแล้วค่ะสำหรับรัฐบาลชุดใหม่ ที่จะมาบริหารประเทศของเราค่ะ
โหฟังตั้งนานข่าวนี้กูฟังมาแล้วเปลี่ยนรัฐบาล
ก็หวังว่ารัฐบาลชุดใหม่นี้นะคะจะมาช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ
อ๋อ
มันเป็นไงมั่งวะ
ร้อยมึงฟัง
ส่วนข่าวที่สองค่ะ
ก็เนี่ย
ก็ร้อนไม่แพ้กัน
ก็
เปลี่ยนรัฐบาลชุดใหม่อะเหรอ
นะคะ
เออก็มันไม่มีอะไรก็เหมือนเดิมพอเปลี่ยนแล้วมันก็เหมือนเดิมอย่าไป
อ๋อที่ถกเถียงกันอยู่เป็นเรื่องราวใหญ่โตเนี่ยนะ
ที่เมื่อเช้าออกข่าวไม่ดูเลย
โอ้ยคุณ อืม ขนาดมาแต่เช้าแล้วเนี่ย
ก็บอกให้มาแต่เช้าตั้งแต่แรก
รถมันติด
ดัก เรามาก่อนทำไมยังไม่เขาทีหลัง ไปรอตอนนั้นไหม ลิฟต์ที่เราไม่ได้ขึ้นหวังว่าลิฟต์นี้จะได้ขึ้นนะ
อืม ชั้นหกแล้วชั้นหกแล้วใกล้ละใกล้ละ
ทำไมเขาทำแบบนี้วะ แม่งกูรอตั้งนานไม่ได้ไปคนมาทีหลังดันได้ไป
เฮ้ยแล้วเมื่อไหร่จะได้ไปวะเนี่ย
ตั้งแต่ปี1ถึงปี4มันก็เหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยน